สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสำหรับไลฟ์นี้ก็เป็นในเรื่องของ ว่านมงคลนะคะว่านมงคลว่านนางกวัก เพื่อนๆก็ถามเข้ามาด้วยนะคะว่าปลูกวันไหนดีนะคะก่อนอื่นก็มาทำความรู้จักกับต้นนางกวักก่อนนะคะนางกวักจัดอยู่ในประเภทว่านนะคะคือว่านก็จะมีสรรพคุณในทางของว่านนะคะจะช่วยเสริมด้านไหนก็จัดกลุ่มหนึ่งส่วนไม้มงคลนะคะเราก็จะไปจัดอยู่อีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็มีความสวยงามมีความเป็นมงคลในแต่ละรูปแบบนะคะส่วนว่านนางกวักจะปลูกวันไหนดีก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับว่านนางกวักก่อนนะคะนางกวักจัดอยู่ในประเภทว่านที่ช่วยส่งเสริมทางด้านเมตตาค้าขายนะคะเรียกโชคลาภตัวนี้ก็คือว่านนางกวักเป็น ว่านที่ เป็นมงคล บอกเล่าสืบต่อกันมาจากโบราณนะคะจะสังเกตเห็นสมัยก่อนสมัยโบราณก็จะมีต้นนางกวักนี่แหละวางไว้หน้าบ้านหน้าร้านค้าโดยทั่วๆไปนะคะสรรพคุณและความเชื่อของว่านนางกวักก็คือจะช่วย เรียกผู้คน มาอุดหนุน ในเรื่องของค้าขายนะคะมาไม่ขาดสายหลั่งไหลมาอุดหนุนเราอย่างคับคั่งนะคะและสามารถ ช่วยเรียกโชคลาภเข้ามาให้กับผู้ปลูกด้วยจึงนิยมวางต้นนางกวักเอาไว้ที่หน้าบ้านนะคะส่วนเพื่อนๆถามมาจะปลูกกันวันไหนดีนะคะตามหลักของ โบราณจริงๆแล้วก็จะมีวันที่ปลูกว่านนะคะจะ มีวันกำหนดปลูกอย่างเดือนอ้ายเดือนหนึ่งเนี่ยเขาจะปลูกกันวันพุธนะคะ เดือน2กับเดือน7ก็จะปลูกกันในวันพฤหัส เดือน3กับเดือน8จะปลูกวันศุกร์เดือน4เดือน9เดือน11จะปลูกกันในวันเสาร์เดือน5เดือน10จะปลูกวันอาทิตย์ เดือน6กับเดือน12ก็จะปลูกว่านกันในวันอังคารนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่จะปลูกกันในเดือน6วันอังคาร เพราะว่าเป็นช่วงฤดูฝนนะคะ แต่ถ้าเป็น ว่านนางกวักที่เพื่อนๆถามมาว่าจะปลูกวันไหนดีอันนี้โดยส่วนตัวก็ ให้ปลูกณขณะนี้นะคะถ้าเพื่อนๆมีต้นนางกวักอยู่ก็ให้ปลูก ในวันอังคารในวันจันทร์นะคะ ในวันจันทร์หรือไม่ก็เป็นวันพฤหัสวันจันทร์ก็เป็นวันเสน่ห์นะคะวันพฤหัสก็เป็นวันครูนะคะ2วันนี้ก็สามารถปลูกได้เลยนะคะข้างขึ้นอันนี้เพื่อนๆก็สามารถปลูกในขณะนี้นะคะก็เป็นวันที่ส่วนใหญ่จะปลูกว่านกันนะคะส่วนการเก็บกู้ว่านนะคะก็จะมีวันมีเดือนมีที่จะเก็บกู้ว่านกันอีกเรื่องหนึ่งนะคะตัวนั้นส่วน น้องที่มีอยู่นะคะเพื่อนๆที่มีอยู่ต้นนางกวักก็เอาปลูกณตอนนี้ก็จะใช้วันจันทร์กับวันพฤหัสข้างขึ้นก็ปลูกได้เลยนะคะก็จะเสริมความเป็นมงคลต้นไม้ก็มีความสวยงามอยู่แล้วนะคะก็สำหรับในเรื่องของ พระคาถาที่จะใช้นะคะในการรดน้ำว่านเวลาเราปลูกว่านนะคะก็จะมีให้เลือกนะคะ3พระคาถาด้วยกันตัวนี้ เพราะว่าในการปลูกว่านเมื่อปลูกเสร็จก็จะต้องใช้คาถานะคะกำกับเพื่อเพิ่มอานุภาพว่านเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์นะคะใน สรรพคุณของว่านมากยิ่งขึ้นนะคะ พระคาถาที่จะใช้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น อิติปิโสนะคะก็คือตั้งนะโม3จบ ก็ท่องอิติปิโสนะคะอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาตินะคะอันนี้คือ1จบ ส่วนเพื่อนๆจะท่อง3จบ5จบ7จบนะคะอันนี้ก็เอาที่สะดวกนะคะยิ่งท่องมากก็ยิ่งดีนะคะพระคาถาก็เป็นสิ่งที่เสริมมงคลนะคะยิ่งท่องเยอะก็ยิ่งดีนะคะ ส่วนพระคาถาที่2นะคะก็มหาลาโภโหตุพระวันตุเมนะคะอันนี้คือ1จบ ทุกครั้งคือจะต้องตั้งนะโม3จบก่อนนะคะก็จะ เป็นพระคาถาที่2สั้นๆนะคะแต่ก็มีคุณเหมือนกันนะคะ พระคาถาที่3นะคะก็คือนะโมพุทธายะนะคะอันนี้คือ1จบก็ท่องนะโมพุทธายะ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 นะคะจะ5จะ7จะ9ก็เพื่อนๆก็ท่องเอาที่สะดวกนะคะอันนี้คือพระคาถาที่ใช้ในเรื่องของว่านกำกับว่านเพื่อเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์นะคะจะเป็นชนิดไหนก็ตามนะคะก็ส่วนใหญ่จะใช้พระคาถานี้กันนะคะ ก็จะมี3พระคาถาเลือก ใช้ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะหรือใครจะท่อง จนขึ้นใจนะคะจะท่องทั้ง 2-3 แบบเลยก็ได้อันนี้นะคะเป็นพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ที่ สืบต่อมาตั้งแต่โบราณนะคะทั้งหมดนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็ ความเชื่อนี้ บอกสืบต่อกันมานะคะในเรื่องของ ว่านมงคลว่านดีเสริมมงคลนะคะพระคาถา ก็โดยส่วนตัว ของพี่นิดแล้วนะคะก็ต้อง ขยันทำงานยึดมั่นความดีนะคะมีอาชีพที่ สุจริตนะคะ ทุกอย่างก็จะนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองนะคะต้นไม้ ในเรื่องของต้นไม้เรื่องของพระคาถานะคะก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะคะ เป็นพลังงานที่ดีอยู่แล้วเราก็สวดเพื่อเสริมนะคะเพื่อ เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์นะคะก็จะต้องเป็นคนดีมีศีลธรรมนะคะอันนี้ก็คือเป็นหลักเป็นหัวใจนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะก็คงจะ ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะเพราะ ก็ได้มาตอบคำถามน้องจะปลูก ต้นนางกวักวันไหนดีนะคะใช้พระคาถาไหน นะคะก็ วันนี้ก็ได้มาให้ความรู้นะคะพอประมาณแล้วนะคะก็สำหรับไลฟ์ต่อไปก็คงจะเจอกันใหม่นะคะจะเป็นเรื่องใดนั้นก็รอติดตามนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะก็ลาไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะ